ขับรถแบบไม่ง่วงด้วย ห้า วิธีนี้ช่วยคุณได้ชัวร์อันดับที่ ห้า ผ้าเย็น ผ้าเย็นนะคะ เอามาเช็ดหน้าเช็ดตาพาดคอให้มันเย็นสบายก็สามารถขับรถต่อได้อีกค่ะ อันดับที่ สี่ กาแฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเย็นหรือกาแฟกระป๋องแบบไหนก็ได้ค่ะ แก้ง่วงได้ดีมากๆ อันดับที่ สาม ฟังเพลงแนว อี ดี เอ็ม หรือแนวร็อกค่ะ หรือจริงๆเปิดเพลงแบบเพราะๆแล้วร้องตามคลอคลอไปก็ได้ แก้ง่วงได้ดีมากๆเลยค่ะ อันดับที่ สอง เปิดกระจกรถยนต์ค่ะ มันเป็นการเติมอากาศแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนในรถยนต์นั่นเองค่ะ เติมออกซิเจนเข้าไป เพราะถ้าเกิดว่าในรถยนต์ของเราเนี่ยออกซิเจนไม่เพียงพอ มันจะเป็นสาเหตุให้เราง่วงนอนมึนงง แล้วก็อ่อนเพลียนั่นเองค่ะ อันดับที่ หนึ่ง หาคนข้างๆมาชวนคุยค่ะ และช่วยดูเส้นทางด้วย ถ้าคุณอยากขับรถยนต์ให้อุ่นใจมากขึ้น ซื้อประกันรถยนต์ Insurverse ติดไว้ดีที่สุดค่ะ ซื้อประกันรถยนต์ Insurverse ออนไลน์ได้ตลอดโดยตรง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ได้ราคาถูกชัวร์รวดเร็ว ทันใจ รับกรมธรรม์ทันทีทางอีเมล ไม่ต้องผ่านตัวแทนค่ะ มั่นคงเชื่อถือได้ อยู่ภายใต้ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้ง สนใจเช็คราคาประกันรถยนต์ได้ที่เว็บไซต์ insurverse หรือคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ